ไม่ใช่หน้ามนุษย์มันเป็นแม่น้ำ
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม พี่ก็ไม่รู้นะคะมันเป็นอังกฤษนะคะ
ไปเรื่อง
โอ้โหยโอ้โหยเดี๋ยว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  อ่ะกินกินกินอือ อือ
ใครที่เราพ้นออกคือเราเปิดไฟเว้ย
ปลาได้ไหมเนี่ย มันปลาได้ไหมมันปลาได้ไหมปลาได้ไหม โอ้ ลมแรงเหลือเกิน โอ้ย มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ คือเราแบบเบื่อมันมากเลยคือแบบ เอาเลยครับเอา แล้วทำไมหนี เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวตายโอ้ย นั่นไงยักษ์เขียว เราต้องการฆ่ายักษ์ตลอดเลยนะคะมันตายเองก็ได้นะคะหรือว่าเราฆ่านั่นแหละโอ้ยโอ้ยกินแม่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันตายแล้ว มันจะอย่ามาแย่งอย่าแย่งรุ่นพี่นะครับโอ้ยมึงไอ โอ้โหน้องๆก็คนมันเทพไหม มาเดี๋ยวเราก็จะมากินข้างล่าง เอา จะมาบังไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปกินอาหารของกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ฮู้ ก็มันตายแล้วอุ้ยต้องมากินเนี่ยดักทางมันก่อนแม่งเลยโอ้ย โอ้ยมันทำให้เราจะตายนะครับ กินแม่เหล็กก่อนโอ้ย นี่เลยคือสิ่งที่ทำให้เราโต นั่นก็คือ อาหารนั่นเองครับผม น้องๆค่ะ เดี๋ยว มึงเอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอแย่งกูเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิอึ๊บอุ้ยกูก็นึกว่าคนอื่น มากิน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาฆ่ายักษ์ตัวเล็กๆไม่ใช่ดิ ยักษ์ตัวใหญ่ๆกันนะครับ กินอาหารก่อนตอนนี้ได้ตัวใหญ่แล้วโคตรเทพเลย มาเลยครับมา ให้ตายซะดีๆได้ไหมเนี่ยมันตายซะดีๆได้ไหม ขอร้องเถอะ ขอร้อง ถามจริงขอร้อง ขอร้องให้มึงมาดักรูเลยเหรอ เฮ้ยมาดักรูกันแบบนั้นไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็วไอ้ฟ้ามันมาแย่งผมนะครับเมื่อกี้นะครับมันมาแย่งผม
ไม่ปล่อยมา
เดี๋ยวไม่เอา
ยายอาบน้ำไหมเอามาเดี๋ยวไปกวาดเองดีอ่ะ
มันมาจะมาฆ่าเรานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันรูลึกเกิน มึงทำรูลึกเกินไปไหมนี้
ใหญ่ได้แล้ว
ตายไหมเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวมันกินข้าวไอ้กำลังออกกำลังกายอยู่
กำลังกายตัว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยน้องๆ
เอาลมไปดับยา
เดี๋ยวไปแบบ
นั่น นั่น ยิ้มบวน
อย่ามาแย่งกันดิ
แม่ดูนะ ตัว
เอ็นเอาเลยครับ เอา
ไอ้ยักษ์กามได้
เอา เอา
จำได้นี่
มึงตาย
ไม่ก็ไม่รู้อ่ะนี่ม้วนผ้า
มึงตาย มึงตาย
เอาไปตา
ทำไมมันไม่ตาย
อันลมไม่ไป
เดี๋ยว
ไม่ไปกลัวตาย
เดี๋ยวนั้นมันก็มาด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาดัก อย่ามาดัก อย่ามา มา ดัก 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 อย่า
เอาไปตาเขาไม่จำเขาไม่รู้หรอกเรา
อย่า หลีก หลีกดิ หลีกดิ มันเริ่มลึกแล้วครับ มันเริ่มลึกแล้วครับ ผมรู้สึก หลีกดิ หลีก พวกมึง จะตายแล้ว
จะได้จำยาก
รูนี้เนี่ยแบบโคตรยากเลยนะครับ เดี๋ยว มึงมาแย่งของกูทำไม
ไปตา ถ้าว่าไปไม่เอาลมไปเดี๋ยวเปียกเม็ดนะ
เฮ้ยน้องๆมันมาแย่งของเราอะค่ะ เราเจอก่อนเรามาเจอก่อนนะคะเจอก่อน
แกบอกอะไรนะ
อย่ามาดักกันแบบนี้ อย่า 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 หนีไม่ได้แล้วหุยไปยาวไปเลยหุย เฉียเฉียเฉียไป วิ่ง วิ่งครับ วิ่ง อึบอึบมึงจะทำรูให้กูเหรอ
บอกว่าเอาลมไม่เชื่อเรา
นี่มึงจะทำรูไอ้ No
ค่ะแล้ว
No
ไปอย่าไปเลยมั้ง
บายบาย เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นต่อ มันแบบทำให้เราแบบคือเมื่อกี้เราได้กินอาหารแล้วใช่ไหม แล้วไอ้ <laughs> ก็ตลกเลยอะ เกือบที่จะโมโหมันแล้วนะครับ มากินแม่งเลยโอ้โห ตลอดทุกทีจะกินตลอดทุกทีเลยนะครับ แล้วทำไมมันโฆษณาเยอะจริงๆ ยักษ์อยู่ไหนวะ แม่งหายาก มันไปไหนวะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาแล้ว เอาแล้ว ผมกิน ผมจะกินก่อน ผมไม่แบ่งใครนะครับ มึงเอา เอา ฮู้ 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 เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ย มา ทำให้กู น้องๆ ปะโถ ดูดิ ดูไว้ดีๆว่ากูสัมพันธ์กับอะไร ตัวเล็กมาก คือสิ่งที่ทำให้กูตายนั่นก็คือยักษ์ ยักษ์ยักษ์ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเฮ้ย ถือว่าต้องตายก่อนนะคะ ถ้าไม่ตายก่อนนี่แบบ เสียใจอ่ะ คือพี่เสียใจมากๆ น้องมันตายแบบนี้เลยเหรอ เป็นอะไร ฮะ เดี๋ยวเราจะมาหายักษ์กันอุ้ยแม่งใหญ่มาก ใหญ่มาก กินอาหารก่อน ไม่ได้ <laughs> ดูไม่ทัน มาเล่นใหม่ เมื่อกี้นะครับ แม่งโฆษณามารำคาญนะครับ วิ่งได้แป๊บนึงเองนะครับ ชึบอะชึบอะชึบ นะครับ เดี๋ยว โอ้โหยอุ้ยรีบกินรีบไอ้ เชี่ย มึงมาแย่งทำไม ฮะจะมาแย่งอะไรกันแบบนั้นมันไม่ดีนะเว้ยเพื่อน มาเดี๋ยวผมจะไปทางนั้นนะคะ น้องๆคะเดี๋ยวเราจะไปทางนั้นกันนะครับ มันสนุกไหมเนี่ยฮะน้องๆว่ามันสนุกไหมดูพี่เล่นเนี่ย มัน ไม่ แม่งเลยตายแม่งหนึ่งตัวโอ้โหยักษ์นี่มันเอ้ย ก็บอกแล้วไงครับว่าผมเป็นเทพเจ้าอะครับมันแบบ ถึง ทำให้กู เสียสละกับพวกมึงไปเลยเหรอ ฮะ ด้วยมึงต้องตายเนี่ย เป็นอะไรทำไมมาแย่งของเพื่อนฮะเอาแล้วเอามึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วเดี๋ยว มึงตายได้ไหมตายด้วยตายตายอุ้ย <laughs> ตายตาย โอ้โหยตายสิตายกูแม่งฆ่ายักษ์ได้หนึ่งตัวมึงมาเสือกแย่งกูใช่ไหม มึงก็ตายตายเอามึงเอาแล้วครับเอาแล้วยังไงยังไงไอ้เวน จะตายแล้วเนี่ย มึงไม่แย่งของกูแล้วมึงจะมากับดักฆ่ากูอีกเหรอ อ้าวเชี่ยไม่ไปเลยว่ะ รอกว่ามันจะไปแม่งเลย โอเคมาไป แม่งมึง
กินจะแกะขนมทำไมเอาขนมกิน
ไอ เดี๋ยวเลย
นั้นแม่ไม่เล่นโทรศัพท์นะ
แป๊บหนึ่ง หนูก็แกะตั้งให้หมากินไง
ไม่ต้องนั่งก้าวเลยนะเรื่องเลย
โอ้ย อย่า อย่าอย่ามึงเอาแล้วมึงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมึงจะตายยังไงจะตายดียังไงกับกูฮะมึงเอายังไง เอาไง เอาแล้วเอา มันไอ้ลูกสมุนนี่มันบ้าจริงๆเลยอ่ะคือมันมาดักรูกูด้วยแบบ สไตล์บรอเวดนะครับ มึงไปทางนั้นใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจะไปตามด้วยโอ้โห กินอาหารแม่งเลยโอ้โหโอ้โห เชี่ย เออตายเนี่ยดีแล้วจะได้ไม่อยู่ร่วมกับไอ้ลูกน้องเหี้ย มาเดี๋ยวเราก็เดินเดินไปเนาะเผื่อจะเจออาหารนะครับผมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย มาแย่งของกูก่อนนะกูกินอยู่ดีๆจะกินได้นิดหน่อยมึงมาเสือกกับ <laughs> แล้วเกมนี้มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมหามันแบบ มั่วเกิน มึงเล่นมั่วเกินแหละ โอ้โหทางนั้นอาจจะมีอาหารก็ได้นะครับผม มันเอา ยังไงเอาแล้วเอาแล้วว่าจะเจอ <laughs> อาหารไหมครับมา
ไอ้เอาไปของแม่เอาแม่ของแม่มา
ยักษ์ แป๊บนึงเล่นให้ตายกัน
มาเลยเอามาเลย
ยังไม่ตัด
เขาจะทำงาน
พี่ขนมเนี่ย
ไม่กินไอ้ที่แกะก่อนไม่นั้นแม่ตีฟูจินะ ลูกไปแกะทำไมถ้าลูกไม่กิน แม่ตีเลย ตีดิ้นเลยแหละโมโหนะ นี่ออกยังไงอ่ะนี่ ไปแกะทีหลังอย่าทำนิสัยเสียนะเจ้าแกะแล้วไม่กินนะ โอ้ปวดหลัง ไม่ไหวอ่ะลูกมันยาหม่องทวดก็เหมือนกันเอาไปทิ้ง นิสัยแย่ เขาซื้อมาอันละหลายร้อย ของใช้ได้อยู่เอาไปทิ้งหมดกูตีกูสับมือเลยคราวนี้กูเอามีดมาสับมือมึงเลยถ้าดูนะถ้าว่ามาทำอย่างนั้นอีกนะ
อืม ตัวเล็กเฮ้ย
52หลุดจำนำมีชิ้นเดียวไปกันพร้อมๆกันนี่แหละ500คนดู
ทองจริงๆใช่ไหม
น่ารักจริงเอา
ทองปลอมบางพี่ 27 400
ทองแท้ ร้านอาดาไม่ขายทองปลอมหรอกเสียชื่อสะสมชื่อเสียงมายาวนานจะ20 ปีแล้วมาขายทองปลอมเพื่อ
เนี่ยลูกค้าทองจริงทองจริง
เนาะ ลูกค้า ทองจริงลูกค้าตอบให้อาดาหน่อยเนาะใครรักกันก็ช่วยตอบหน่อยให้เขา
คออาดามี5 บาทกับ2 บาทค่ะพี่
5บาทกับ 2 บาท
เอาไปเลยแถมอาดาด้วย
นี่หัวใจ
มองไม่ชัดอาซูมเข้าไปใกล้ซุปเปอร์ซูม
ซูมซูมซูมเห็นไหมคะหัวใจนะคะไซส์52ค่ะฟังราคาเรารีบ F นะ ฟังราคาเรารีบ F นะ 3,500 บาทพอค่ะใครเขาขายกันเนี่ยขอคูณนี่บอกผิดไหมเนี่ย 3,500
ใครรับพิมพ์หลุดจำนำ
3,500 ค่ะถ้าไม่ใช่หลุดจำนำไม่ได้ขายอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนใหม่เหมือนใหม่บอกได้เลยเหมือนใหม่คนไหนเร็วคนนั้นได้นะคะ
3,500 ค่ะ
3,500